างวัลแจกกันในส่วนของกิจกรรมนี้ค่ะ แล้วก็รวมไปจนถึงการเรียนในกิจกรรมนะคะ The Last Day สุ่มแจกรางวัลสุดพิเศษค่ะ เราก็จะทำการจับรางวัล Lucky Draw แบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ให้กับท่านที่เป็นผู้โชคดีค่ะ จะได้รับ Gift Voucher มูลค่า 10,000 บาทค่ะ 1 รางวัลเท่านั้นในวันสุดท้ายค่ะ ให้ไปช็อปงานศิลป์กันได้ที่ศักดิ์สิทธิ์ช็อปของเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะท่านไหนนะคะที่ช็อปสินค้ากันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมที่จะร่วมลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษต่างๆ ในงานนี้ด้วย รวมไปจนถึงค่ะท่านที่ไม่ได้เลือกซื้อสินค้าต่างๆ ก็มีสิทธิ์นะคะที่จะร่วมรับกิจกรรมด้วยกับอีกหนึ่งกิจกรรมเลยนั่นก็คือเช็คครบรับ gift ค่ะ เพียงแค่สแตมป์นะคะที่จุด checkpoint ต่างๆ ผ่านทางไลน์นะคะ 5 จุดค่ะ บริเวณโดยรอบ hall นี้หรือว่าโดยบริเวณรอบงานนี้นั่นเอง เมื่อสแตมป์ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แสดงนะคะหลักฐานการสแตมป์บริเวณที่เจ้าหน้าที่เพื่อรับของที่ระลึกสุดพิเศษจากงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมเอ่ย วันนี้ค่ะหลายๆท่านแอบเห็นเลยว่ามากันตั้งแต่ในช่วงเช้าเลย มีใครมากันตั้งแต่กี่โมงบ้างคะ ตอนเช้า6 โมง 6 โมงเช้าเลยเหรอคะ10 โมงโอเค เพราะฉะนั้นค่ะท่านไหนที่มาถึงที่นี่แล้วเนี่ยอยากจะทราบว่าที่มากันเช้าๆมารอใครเอ่ย รอใครนะคะขออีกทีนึง โอ้โห ดิฉันชอบความเสียงดังและหนักแน่นแบบนี้มากๆเลยนะคะ แล้วตอนนี้ค่ะทุกท่านพร้อมแล้วหรือยังคะที่จะพบกับไรอัน ดิฉันยังแบบรู้สึกว่าด้านหน้าตรงนี้ยังแบบขมุบขมิบอยู่เลยค่ะ พร้อมแล้วหรือยังคะที่จะพบกับไรอัน ถ้าพร้อมแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องไรอันด้วยค่ะ